อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของความรู้สึกและความรัก
อืม
ไม่มีอะไรตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเท่ากับตอนแฟนถามว่า นี่ใคร
โอ้โฮ
ว่าไหม
ใจเนี่ยตึก ๆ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  หรือไม่ก็ร่วงไปอยู่ตาตุ่มแล้ว
เออตอบให้ได้นะนี่ใครแต่อันนี้หนักหนาสาหัสสำหรับผู้ชายคนนี้จริงๆที่เมื่อกี้ตาเกินไว้ทำไมคนดูสิบล้านวิว
เออ ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมคือผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนดังเลยนะแต่คลิปเขาว่าดังมากเพราะเขาจับได้ว่าแฟนเขาเนี่ยพาผู้ชายเข้ามานอนในห้องจังหวะที่เขาเปิดประตูไปเห็นผู้ชายคนอื่นอยู่กับแฟนตัวเองนี่ใคร
อืม อืม
แล้วไปดูว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อค่ะ
อืม
มึงเอากันเป็นบ่ ฮะมึงตอบความจริงมาเป็นแม่นลูกผู้ชาย มึงเอากันเป็นบ่
แม่นครับ
จักเทื่อ
ได้ประมาณเทื่อสองเทื่อนี่แหละครับ
เอาความจริง
ครับเพราะว่า
แม่นแม่นลูกผู้ชายคุยกัน
ครับ
มึงกูจังสิ ฮะ กูเคยนอกใจมึงจักเทื่อบ่ กูเฮ็ดกู support มึงตลอดกูซอยมึงตลอดกูมีหยังกูซอยมึงตลอด มึงตอบแทนกูด้วยจังซี่นั่นเฮ้ยลี่ ห้องนี้กูเป็นคนใจสูงมาเอากันติ กูเป็นผู้ชายแท้ๆล่ะ กูบ่เคยแม่งที่คิดนอกใจมึงเลย กูให้เกียรติมึงเสมอมีหยังกูซอย ค่าห้องกูจ่ายให้เงินแต่บ่มีกูหามาให้ มีจักบาทกูให้ได้กูให้
อื
มึงเอากันเป็นบ่
ม
เดาเรื่องได้ทั้งหมดเลยเนาะ
เนาะ
จากคลิปนี้นะคะไม่แปลกใจทำไมสิบล้านวิว
ครับ
เออพอเป็นเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะมันกระทบความรู้สึกของคนนะเนาะ
อืม
พอเป็นเรื่องของความรักเนาะคนก็เลยชอบดูแล้วก็อยากจะตามดูว่าจะจบแบบไหนกัน
ครับ
แม่นแม่นลูก
อืม
อืมน้องคิตตี้เมื่อสักครู่นี้กลายเป็นเขียดไปเลยค่ะ
ผู้ชาย
คิตตี้ไม่ใช่แมวอีกต่อไปเลยอ่ะ
ตายอย่างเขียดอยู่ในห้องน้ำ
อืมคือผู้หญิงอะพอรู้ว่าแฟนตัวเองอะกลับมาปั๊บนางมุดเข้าส้วมเลย
อ้อ
แล้วปล่อยผู้ชายอยู่คาห้อง แล้วเนี่ยพอแฟนตัวเองกลับมาถามแล้วสิ่งที่ได้คำตอบมาคือคำตอบจากผู้ชายชู้นะคะ
ครับ
ครั้งสองครั้งละที่มา มีอะไรกัน
ยอมรับ
ยอมรับนะคะ
อืม
จริงๆนะเจ็บกว่าการรู้ความจริงคือการจับได้แล้วยังโกหกอ่ะอันนี้เจ็บจริงๆนะคะ
ใช่ อืม
แต่เราไม่เห็นว่าผู้หญิงตอบอะไรนะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะ คือเขาอะไปเป็นทหารเกณฑ์มาปีนึง
อา
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ช่วงเวลาตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
ทำให้ฝ่ายหญิงไปมีคนอื่นนะคะ
จักเทื่อ
อันเนี้ยเรารู้เพราะว่าไม่ได้ถามผู้ชายนะคะรู้จากชาวเน็ตที่ไปส่องเฟซค่ะ
แม่นแม่นลูกผู้ชาย
เออไปส่องเฟซฝ่ายชาย
อื้อฮือ <chuckles>
เออตามดูเลยว่าเป็นยังไงเรื่องราวของชีวิตคู่นี้เป็นยังไงเนี่ย
อืม
กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบหก ไปประจำการหนึ่งกันยายนที่ผ่านมา กลับมาปั๊บเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
อ้อ ดันไปชื่อเดียวกับผู้กำกับโจ้ด้วยนะ ผู้กี้สัน
ตึง <laughs> เอ๊ะมีอัปเดตนะวันนี้มีอัปเดตนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่าแล้วกันเนาะเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตก็แบบเฮ้ยอยากรู้ว่าชีวิตนี่ตอน
อา
anniversary
อุ๊ย คนดูเป็นล้านเหรอ?
เพิ่งมาเป็นล้าน
อ๋อเขาไปดูคลิปเก่า
เพิ่งมาเป็นล้าน
ๆ ใช่ไหม?
ใช่
อ๋อ
ไปย้อนดูถอยดูค่ะว่าเมื่อก่อนเคยโพสต์อะไรรักกันแบบไหนเห็นไหมชาวเน็ตเราเป็นห่วง
ครับ
ก็เลยคอยไปดูว่าเป็นยังไงบ้างความรักคู่นี้เพิ่ง
อา
anniversary สองปี
ครับ
ยังรักกันหวานชื่นมาก
อืม
ลงกันวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะหนึ่งกันยายนจับได้ว่ามีชู้แล้วโอ้โหจุ๊บแจ๊บจุ๊บแจ๊บ๊
โอ ย
โอ้กุมมือกุมมือนี่ไงนอนจับมือกันท่านั้นแหละ
เออ
เออเป็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ทุกคนอ่ะพอถอยหลังไปดูโอ้โหผู้ชายรักผู้หญิงมากเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคนก็ทยอยเข้าไปดูในเฟซฝ่ายชายเผาหมดแล้วค่ะ คลิปก็ลบรูปก็ลบ
อืม
เสื้อผ้าก็เผาเผาทิ้งทุกอย่างแล้วมันมีช็อตหนึ่งนี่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 
โอ้โฮ เสื้อคู่
โอ้ เสื้อคู่ไปอีก
โอ้โฮ
นี่ไง ตอนคบกันรักกันน่ะเผื่อใจตอนเลิกกันบ้างนะคะความทรงจำมันเยอะ
อ้อ
เผาหมดเลย
โอ้โฮ เหมือนละครเรื่องหนึ่งเลยนะ
ใช่
ฉาก Drama มาหนัก
ภายใน
ๆ เลยอะ
ภายในสามนาทีที่เล่าข่าวจบไปแล้วนะคะสิบหกตอนโอ้เผาพริกเผาเกลือ
อืม โอ้โฮ
<laughs> เขาบอกว่าเขาเอามาจากพ่อครัวตุรกีนะช็อตเนี้ย
อ้อๆ
ชื่อว่าซาเบฉายาซาเบพ่อครัวเขาจะทำท่าแบบนี้เลย
อ๋อ นี่ ๆ ๆๆๆ
อ่า ชาวเน็ตก็เลยพูดว่าตอนแรกก็มาดีแล้วซึ้งแบบโอ้เห็นใจจบแบบขำซะอย่างนั้น
<laughs> นี่ท่านี้ก็มา
<laughs> เขาบอกเล่นเอาฮาซะอย่างนั้นเลยนะคะตอนจบแต่นั่นแหละค่ะความเจ็บช้ำบางทีเราปล่อยให้ตัวเองร้องไห้นานๆไม่ได้ค่ะเผื่อหัวใจตัวเองให้ได้ยิ้มกับชีวิตบ้างนะคะ
ครับ
อืม
อืม
แล้วมันก็จะผ่านไป
ใช่
อีกหนึ่งบทเรียนในชีวิต
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอพี่
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง